ที่แม่น้ำโขงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี น้ำก็ลดระดับลงจนเห็นแก่งหินกลางน้ำโขงนะคะ อันนี้ส่งผลดีค่ะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ไปชมความสวยงามของ 3,000 โบก จนเกิดร่องน้ำลึก นักท่องเที่ยวบางส่วนก็ร่องเรือชมความสวยงามของทิวทัศน์ริมฝั่งโขงเชื่อมพรมแดนไทยลาวค่ะ ความสวยงามของหินหลากหลายรูปทรงที่อยู่กลางแม่น้ำโขงอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่เดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หิน 3,000 โบกหรือหิน 3,000 หลุมจะโผล่พ้นน้ำในแม่น้ำโขงในช่วงหน้าแล้ง และจะเป็นฤดูการท่องเที่ยว 3,000 โบก 6-7 เดือน ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝน และน้ำจะท่วมโขดหินทั้งหมด สำหรับการท่องเที่ยว 3,000 โบกในปีนี้ชุมชนที่ดูแลด้านการท่องเที่ยว ห้ามนักท่องเที่ยวขับรถเข้าไปบนลานหิน และต้องจอดรถตามจุดที่กำหนด แล้วก็นั่งรถบริการของชุมชนเท่านั้น เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวขับรถออกนอกเส้นทาง ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับโขดหินและก็ลานหิน ส่วนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมความสวยงามของ 3,000 โบกบอกว่าเห็นภาพสวยงามของ 3,000 โบกในสื่อออนไลน์ ก็เลยเดินทางไปเที่ยวนะคะ รู้สึกไม่ผิดหวัง ประทับใจกับความสวยงามของธรรมชาติ แม้ว่าตอนนี้อากาศจะร้อนแล้วก็แดดจะแรง แต่ก็มีลมพัดตลอดนะคะทำให้ไม่เหนื่อยมากนัก ซึ่งหากมีโอกาสก็บอกว่าจะไปชม 3,000 โบกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็นภาพมุมสูงค่อนข้างที่จะสวยนะคะ
ค่ะ
เห็นภาพในวงกว้างเนี่ยค่ะคุณผู้ชม